ตะกรุดหลวงพ่อบุญมี วัดเขาสมอคอน ราคายิ้มหวาน ตามสนามไม่มี
พี่มนต์กำลังจัดโปร MCK Smile ไปดูกันค่ะ
MCK Smile ราคายิ้มหวาน ตามสนามไม่มี
ยันนะวิเศษ ตำรับหลวงพ่อก๋ง เขาสมอคอน และเทาะคู่ อันนี้ของหลวงพ่อบุญมี วัดเขาสมอคอน องค์นายพลศรีสะคัมภีระยาน ของฝากจากงานนคร ยันนี้เป็นณองค์ครู ลงในเหรียญของหลวงพ่อกง วัดเขาสมอคอน และลงในรูปถ่าย ข้อมูลจากคุณ Tewa เจ้าแห่งตะกรุด ในการคลี่ตะกรุด ราคายิ้มหวาน ตามสนามไม่มี จัดมาให้แบบแจ่มๆ 11,500 ได้เป็นเจ้าของครอบครองแน่นอนครับผม ณวิเศษ หลวงพ่อกง